ทุกวันนี้มีการดีไซน์กรอบแว่นตาหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรง ขนาด หรือสไตล์ ให้เราได้เลือกสรรมากขึ้น ว่าแต่คุณเคยสังเกตบ้างไหม ว่าเลนส์แว่นตาแบบไหนล่ะที่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ เลนส์แว่นตาถูกออกแบบมาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการมองเห็นของเรา แบ่งออกเป็น สาม ประเภท โดยการเลือกขึ้นอยู่กับปัญหาการมองเห็นของผู้สวมใส่เป็นหลัก เลนส์ Single Vision เป็นเลนส์ที่มีค่าสายตาเดียวทั้งเลนส์ เหมาะกับการแก้ไขการมองเห็นรูปแบบเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างแว่นอ่านหนังสือ เป็นแว่นที่ใช้เพื่อการอ่านหนังสือโดยเฉพาะ เนื่องจากแว่นอ่านหนังสือแก้ไขได้เฉพาะการมองระยะใกล้เท่านั้น ซึ่งเป็นระยะเดียวกันกับที่เราใช้สมาร์ทโฟน นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ผู้สวมใส่แว่นอ่านหนังสือ ต้องคอยมองลอดแว่นเพื่อปรับระยะการมองสำหรับระยะกลางและระยะไกล แน่นอนว่ามันไม่สะดวกซะเลย ประเภทที่สอง เลนส์สองชั้น หรือเลนส์ bifocal เป็นเลนส์ที่มีสองระยะการมองเห็น คือระยะใกล้และระยะไกล แต่เลนส์สองชั้นมีข้อเสียคือดูล้าสมัย เพราะมีเส้นแบ่งชัดเจนในเนื้อเลนส์ ซึ่งเส้นดังกล่าวเป็นตัวแบ่งระหว่างระยะการมองใกล้และไกล สำหรับผู้ที่สวมใส่เลนส์สองชั้นนั้น อาจจะรู้สึกไม่สบายตาเมื่อต้องปรับระยะการมองจากระยะใกล้ไปยังระยะไกล ก่อให้เกิดอาการตาล้าหรือปวดศีรษะได้ ก่อนจะไปต่อมาทบทวนกันอีกครั้งดีกว่า เลนส์ชั้นเดียวหรือ Single Vision เป็นเลนส์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาสายตาเพียงค่าสายตาเดียวเท่านั้น ส่วนเลนส์สองชั้นคือเลนส์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาการมองเห็นสองระยะ คือระยะใกล้และระยะไกล โดยเลนส์ชนิดนี้จะมีเส้นแบ่งแยกในเนื้อเลนส์อย่างชัดเจน แล้วถ้าเราอยากจะมองเห็นทั้งระยะใกล้และไกลแบบคมชัดในเลนส์เดียวล่ะ เราควรเลือกเลนส์แบบไหน Essilor อยากแนะนำให้คุณได้รู้จักกับเลนส์ Progressive ซึ่งเลนส์ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ช่วยให้ผู้สวมใส่มองเห็นได้คมชัดทุกระยะทั้งใกล้ กลาง และไกล เช่น Varilux ซึ่งมีการออกแบบเลนส์ให้เข้ากับผู้สวมใส่ จึงช่วยปรับโฟกัสอย่างง่ายดายเมื่อมองวัตถุในระยะที่แตกต่างกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ หรือต้องการความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน เลนส์ Progressive แตกต่างจากเลนส์สองชั้น เพราะมีการเกลี่ยค่าสายตาอยู่ในเนื้อเลนส์ จึงเหมาะสำหรับบุคคลที่ต้องการการมองเห็นคมชัดทุกระยะ สรุปง่ายๆ แว่นสายตาถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาการมองเห็นของคุณ ช่วยให้คุณได้สนุกสนานไปกับกิจกรรมที่คุณชื่นชอบได้นานยิ่งขึ้น ดังนั้นการเลือกเลนส์แว่นตาจึงจำเป็นต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ ซึ่งคุณสามารถปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา เพื่อขอคำแนะนำในการเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับคุณ อย่าลืมดูแลดวงตาตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเร็วยิ่งดี See more, do more, Essilor.